สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ณตลาดน้ำอโยธยานะครับ
รักน้อยๆแต่รักนานๆหน่อยเนี่ย
วันนี้เรามาให้อาหารช้าง
แล้วก็เก็บกันดูไม่ได้จบ
ถ่ายลง YouTube ช้างก็มีขี่นะครับ
เอ้านี่ไง
ในตลาดก็จะมีของขายนะครับ นี่ตลาดน้ำ
พี่นินไปถ่ายกับลูกพี่โฉมไหมนั่นน่ะสองคนนั่นน่ะ
เลือดคนไทยไหลรวมจนท่วมพื้น ตกสะอื้นตื้นตันใจไร้สุขี
มีบริการนั่งเรือนะครับ
ความชิงชังฝังอารมณ์ของทวี งานหน้ามีโอกาสจะฟาดฟันพยานหน่อยค่ะ
ก็จะมีการโชว์ต่างๆนะครับ